การศึกษาแหล่งเรียนรู้ภายนอกโรงเรียน ของโรงเรียน Rongtateewittaya สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุทัยธานี ชัยนาท ณ สถานีเพาะพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง แหล่งเรียนรู้ธรรมชาติที่สำคัญของประเทศไทย และยังเป็นแหล่งเรียนรู้บูรณาการที่เชื่อมโยง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้เข้ากับธรรมชาติ ที่นี่คือศูนย์กลางการอนุรักษ์และการศึกษาเกี่ยวกับสัตว์ป่าหายากของไทย โดยเฉพาะสัตว์ป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ นักเรียนจะได้เรียนรู้แบบองค์รวมผ่านประสบการณ์จริง จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตและพฤติกรรมของสัตว์ป่า การอนุรักษ์และการเพาะพันธุ์สัตว์ป่า ระบบนิเวศ และความสำคัญของป่าไม้ สถานีนี้เปิดโอกาสให้ผู้เข้าชมได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนรู้แบบปฏิบัติจริง เช่น การสังเกตพฤติกรรมสัตว์ การศึกษาระบบนิเวศป่า การเรียนรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การบูรณาการการจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ฝึกทักษะการเขียนบรรยายและพรรณนาธรรมชาติ และการเขียนชีวประวัติความเป็นมาของสืบ นาคะเสถียร บุคคลสำคัญในการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง การบูรณาการการจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ใช้การคำนวณและสถิติในการศึกษาประชากรสัตว์ป่า การบูรณาการการจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สำรวจระบบนิเวศและใช้เทคโนโลยีในการติดตามสัตว์ป่า การบูรณาการการจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม เรียนรู้ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ จริยธรรมด้านสิ่งแวดล้อม และการศึกษาประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นแหล่งเรียนรู้ห้วยขาแข้ง การบูรณาการการจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา การช่วยกันรักษาความสะอาดและทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุง หาสาเหตุของโรคไข้ป่า อาการของโรคไข้ป่า วิธีป้องกันตนเองจากโรคไข้ป่า บอกวิธีการดูแลรักษาอย่างเป็นขั้นตอน เมื่อพบว่าตนเองหรือบุคคลใกล้ชิดมีอาการน่าสงสัยว่าตนเองอาจเป็นโรคไข้ป่า และวิธีการฟื้นฟูร่างกายหลังจากโรคไข้ป่า การบูรณาการการจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สร้างสรรค์ผลงานศิลปะที่ได้แรงบันดาลใจจากธรรมชาติ การบูรณาการการจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ เรียนรู้อาชีพที่เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์ และการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน การบูรณาการการจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ นักเรียนสามารถพูดเพื่อประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับสถานีเพาะพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง และสามารถประชาสัมพันธ์ผ่านแพลตฟอร์มทางสังคมออนไลน์ในรูปแบบภาษาอังกฤษได้ ด้วยการบูรณาการทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ สถานีเพาะพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง ไม่เพียงแต่สอนเรื่องการอนุรักษ์ แต่ยังพัฒนาทักษะรอบด้านให้แก่ผู้เรียน ที่นี่การเรียนรู้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในห้องเรียน แต่เปิดกว้างสู่โลกแห่งธรรมชาติ สร้างประสบการณ์ที่มีคุณค่า และความทรงจำที่ยั่งยืน